สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแจนจะมารีวิว คาดตีผลไม้นะคะ แล้วก็ กระสอบนะคะ เป็นกระสอบที่มีทั้งสายสะพายนะคะ แล้วก็แบบที่ไม่มีสายสะพายเนาะ อันนี้จะเป็นคาดตีผลไม้นะคะ หรือที่เราเรียกว่ามือลิง ใช่ไหม <laughs> มือลิง อ่า ประมาณนี้ค่ะ ก็วัสดุก็จะเป็นเหล็กนะคะ ตรงหัว ส่วนตรงด้ามก็จะเป็นไม้นะคะ น้ำหนักก็ เอ่อ มีน้ำหนักนิดนึงนะคะ ตรงเหล็กเนาะ อันนี้ก็เป็นกระสอบนะคะที่สั่งมา คาดนี้สั่งมาประมาณ หก อันนะคะ ก็คือคนละสอง ส่วน กระสอบนะคะ ตอนนี้สั่งมาแค่คนละสี่นะคะ แต่ว่า อาจจะต้องใช้มากกว่านี้นะคะ เดี๋ยว รอดูอีกทีว่าเราจะสั่งยังไงเนาะ เอ่อ สั่งเพิ่มแบบไหนหรือว่าจะเย็บเองหรือว่าอะไรยังไงก็เดี๋ยว รอดูไปก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เป็น เอ่อ ช่วงที่ แต่ละบริษัทนะคะ ก็ เริ่มรวบรวมเอกสารกันครบหมดแล้วเนาะ ส่วนคนงานนะคะที่ขาดตอนนี้ก็น่าจะหากันจนครบทีมหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเวลาก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ เดือนหน้าก็เป็นเดือนมิถุนาแล้วนะคะ ก็อาจจะ ต้องมีการเดินทางไปอบรมนะคะ ไปสแกนนิ้วมือ ตรวจโรคอะไรพวกนี้นะคะ วันนี้ก็คือมารีวิวแค่นี้นะคะ สำหรับอุปกรณ์นะคะที่เราจะต้องใช้ นะ ส่วนพวกถังอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ จะมีให้ที่ฟินแลนด์เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ ไม้ตีผลไม้แล้วก็กระสอบนะคะ ก็สั่งได้ที่พ่อใหญ่ลินเลยนะคะ ปาลินพารวยนะคะ ที่เฟซพ่อใหญ่ลินเดอร์คัพนะคะ ลอง search เฟซบุ๊กไปเนาะ search ชื่อพ่อใหญ่ลินเดอร์คัพนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์นะคะ ก็เข้าไปสอบถามได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจงานนะคะ ก็ลองศึกษาไปก่อนนะคะ ลองดู คนที่เขาไปเก็บดูก่อนนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะ เห็นคนไปเก็บผลไม้ คิดว่าเขาจะ ได้เยอะ คิดว่าเออทำได้อย่างเงี้ยค่ะ บางที ดูไปก่อนเยอะๆก็ดีค่ะ เพราะว่าบางทีเราก็อาจจะทำไม่ได้เหมือนเขาก็ได้นะคะ ก็มันอยู่ที่คนจริงๆค่ะ บางทีเราก็อาจจะทำได้นะคะ ก็อยากให้ศึกษาดูดีๆก่อน ดูคลิปคนที่เขาไปเก็บมาก่อน ศึกษาลองสอบถามเขาดูก่อนว่าเขาเอ่อโอเคไหมยังไงนะคะ บางคนก็ขาดทุน บางคนก็ได้กำไรนะคะ ก็แล้วแต่ตัวบุคคลเลยนะคะ อยู่ที่เราขยันนะคะ แล้วก็อยู่ที่ร่างกายเราด้วยนะคะ ถ้าร่างกายเราสมบูรณ์แต่ไม่แข็งแรงก็ทำไม่ได้นะคะ หรือถ้าเราแข็งแรงแต่ไม่มีความอดทนก็ยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบอ่าหนักอย่างเดียวนะคะ คือเราจะต้องเอ่อมีความกดดันแล้วก็ความเครียดด้วย ถ้าผลไม้ไม่ดกนะคะ ศึกษาดูนะคะ